ของ โรงเรียนอนุบาลกุสุมาลย์ อันนี้คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะผ่านทาง Facebook Live ของเพจทั่วไทยนิวรวมถึงที่กำลังถ่ายทอดสดอยู่ทางช่อง YouTube ของทั่วไทยนิวด้วยนะครับ วันนี้ 29 มกราคม 2565 ก็เป็นการออกจาริกธุดงค์นะฮะน่าจะเป็นวันสุดท้ายของทริปนี้นะฮะเพราะว่าเย็นนี้ก็จะถึงที่พักสงฆ์บ้านเสาเล้าใหญ่ ตำบลพลสวรรค์อำเภอพลสวรรค์จังหวัดนครพนมแล้ว ก็ต้องขอขอบคุณนะเจ้าของสถานที่นะครับของโรงเรียนนะฮะ อนุบาลกุสุมาลย์ โดย ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะฮะแล้วก็ขอบคุณฝ่ายปกครองฮะนำโดยท่านนายอำเภอกุสุมาลย์ แล้วก็นายกนะฮะ เทศมนตรีนะครับ เทศบาลตำบลกุสุมาลย์นะครับ พอแล้วพอแล้วพอแล้วตรงนั้นอะตรงนั้นอะปล่อยให้ท่านออกปล่อยให้ท่านออกให้มีทางเปิดทางให้ท่านออกได้
ชี้นั่งดีๆ
นั่นแหละ อันนี้ท่านกำลังให้พรนะฮะคณะครูอาจารย์นะฮะ สาธุ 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 อนุโมทามิ ท่านให้พรพิเศษนะฮะกับคณะครูอาจารย์นะฮะของโรงเรียนอนุบาลกุสุมาลย์นะฮะ <laughs> ขณะนี้หลวงตาบุญชื่นเริ่มออกจาริกธุดงค์แล้วนะฮะ นี่อนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับ
ไม่ต้องก้มนะไม่ต้องก้มนะครับยกตัวขึ้นเลยนะครับตัวตรงๆจะตั้งขบวนหยิบเปล่ามาแล้วเดี๋ยวกระบะเก็บน้ำด้านใน เดี๋ยวผม เราไม่ตามให้เก็บด้านนอกยังไงแล้ว เราแจ้งว่าส่งจากที่เราเป็นให้นำขึ้นหกล้อ
ก็เป็นภาพบรรยากาศสดๆนะท่านผู้ชมครับ สาธุ สาธุ เดี๋ยวเจอกันบ้านเสาเราเด้อ โอ้ นี่ ทีมนี้เดินด้วยนี่ อ้าวมาครับสาธุพรนะเดินเลยครับนี่มาแล้วนะฮะ โมทนาบุญนะฮะสาธุพร
ไม่ได้มาเดินด้วย
อ้าวเดินเบาๆลูกอย่าใช้เสียงอย่าใช้เสียงงดใช้เสียงเดินนะเดินเงียบๆเดินเป็นแถว ก็เป็นการ ออกจาริกธุดงค์นะฮะ เป็นวันสุดท้ายของการจาริกธุดงค์ใน ครั้งนี้นะฮะ ซึ่ง เริ่มสตาร์ทกันที่จังหวัดภูเก็ตตั้งแต่วันที่ 12 พฤศจิกายน 2564 คาบเกี่ยวมานี่ลุงพันธ์ลุงยนต์มานั่งอยู่นะฮะมานี่ ขณะนี้ท่าน เดินขึ้นสู่ถนนแล้วนะโอ้นี่อนุโมทนาบุญด้วย ครับ ถวายหมดใช่ไหม มาถวายพระพุทธรูปนะฮะมีผ้าไตร แล้วก็มีน้ำดื่มน้ำปานะนม อนุโมทนาบุญด้วยนะฮะกับครอบครัวนี้นะครับ สาธุ สาธุสาธุ ขวางหลบพี่หลบก่อนหลบหน่อยหลบหน่อย เป็นภาพที่หาชมไม่ได้แล้ว ท่านเดินจาริกธุดงค์ต่อแล้วนะฮะ คู่นี้ก็มีโยมมาถวายพระพุทธรูปเป็นหลวงพ่อโสธร หน้าตัก5 นิ้วนะครับแล้วก็ผ้าไตร แล้วก็มีนมมีน้ำดื่มนะครับ น้ำปานะ หลวงตาท่าน รับ พระมานะครับแล้วก็ก้มลงกราบกับพื้นเลยนะฮะนี่เดินผ่านหน้าโรงเรียนอนุบาลกุสุมาแล้วนะ
ประชาสัมพันธ์เดินแถวเดียวได้ไหม สองแถวรถวิ่งไม่ได้
บอกเขาหน่อย เดี๋ยวบอกให้ นี่โอ้โหตลอดแถวนะฮะเดิน ที่ท่านเดินจาริกธุดงค์นี่คนมานั่งรอตลอดแถวเลยนะฮะตอนนี้ วันนี้คือภาพบรรยากาศสดๆนะผ่านทาง Facebook Live ของเพจทั่วไทยนิวแล้วครับและที่กำลังไลฟ์ถ่ายทอดสดอยู่ทางช่อง YouTube ทั่วไทยนิวด้วยนะฮะ โอ้โหนี่นั่งกันตลอดแถวนะฮะวางน้ำดื่มกันเรียงรายตลอดเส้นทางเลย
พี่ตั้ม02เบียดขึ้นมาเลยครับเบียดขึ้นมาเลยประชาสัมพันธ์ให้เขาแถวเดียวครับ
โอ้นี่ฮะ ผู้ป่วยนั่งวีลแชร์มานะฮะ
มีขนมนมเนยไหมครับคนป่วยครับ
เดี๋ยว
น้องอาสาฝั่งนี้หลบรถด้วยนะครับ แถวนะคะเพราะว่าเดี๋ยวแจกของให้หลวงปู่
เดี๋ยวไปจัดแถวเองอ่ะจัดการเลยเดี๋ยวมาเดี๋ยวขออนุญาต
เด็กๆระวังรถตู้ด้วยนะครับเด็กๆระวังรถนะครับไม่ตัดไปตัดมานะครับ
พี่ป๋องฝากบอกเด็กๆนะไม่ตัดไปตัดมานะอย่านั่งขวางรถตู้นะครับตรงนี้อันตรายนะ สวัสดีนะครับแฟนเพจแฟนข่าวทั่วไทย
ขอที่สแกนแมนด้วยครับ
นิวนะครับ บรรยากาศจาริกธุดงค์ออกจากอำเภอกุสุมานะฮะมุ่งหน้าสู่อำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมนะครับ
หลวง
วันนี้ถึงแน่นอนครับโพนสวรรค์นะฮะ
คุณแม่รบกวนจัดรูปถ่ายผู้หญิงสแกนแมนด้านหน้าด้วยครับ
ยกไว้ครับยกน้ำไว้นะครับยกน้ำไว้นะครับ ภาพนี้ถวายหรือยังไงครับ
ถวายครับ
ถวายครับปู่ครับ
วาดเองถวายเองครับทางวาดรูปครับ
ถวายครับ
โอ้เป็นช่างวาดรูปถวายรูปนะ เป็นรูปหน้าพระพุทธเจ้านะครับ สาธุครับ
มีการนำรูปภาพมาถวายให้กับหลวงตานะฮะ
ยกน้ำขึ้นถวายนะคะด้านหน้ายกน้ำไม่รอเลยนะคะ ยกน้ำขึ้นถวายนะคะยกน้ำขึ้นถวายรอเลยค่ะ
ยกไปก่อนยกครับยกขึ้นมายกขึ้นมา ขึ้นมาครับยกขึ้นมาก่อน
นี่ก็คือป่าสุพรนะฮะป่าสุพรพระใหญ่ภูเก็ตนะครับ วันนี้มา ส่งหลวงตานะครับ วันนี้ป๋ามาส่งหลวงตานะครับ
ครับสวัสดีครับนี่ก็คือประธานมูลนิธิพระใหญ่เมืองภูเก็ต
ขยับมาหน่อยครับขยับออกมาครับขยับออกมา สาธุครับสาธุ บรรยากาศยามเช้านะครับเช้า